อานิสงส์ของการได้ปิดทองพระพุทธรูป ในสมัยที่พระเจ้ามหารชราชเสวยสมบัติในสักราชาวดีนคร ท้าวท่านเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล คือมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ตรงกันข้ามกับพระเจ้าปัญจาลราช กษัตริย์กรุงปัญจาลราชนคร เป็นมิจฉาทิฏฐิบุคคล คือไม่นับถือพระพุทธศาสนา กษัตริย์ทั้งสองเป็นสหายที่ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย ครั้งหนึ่ง พระเจ้าปัญจาลราช ได้ส่งผ้ารัตนกัมพลผืนหนึ่ง ไปถวายพระเจ้ามหารชราช พระเจ้ามหารชราชทอดพระเนตรเห็นผ้ารัตนกัมพล แล้วจึงตรัสว่า สหายเราส่งผ้าอันมีค่ามาให้เรา เราก็ควรจัดส่งแก้วอันประเสริฐไปให้ตอบแทนพระสหาย ดังนี้พระเจ้ามหารชราชจึงคิดว่า เราจะส่งแก้วสิ่งใดหนอ ซึ่งมีค่ามากเหนือสิ่งอื่นใด พิจารณาแล้วเห็นว่า แก้วใดๆจะประเสริฐกว่าพุทธรัตนะย่อมไม่มี จึงตกลงใจจะส่งพุทธรัตนะไปถวาย แล้วจึงสั่งให้ช่างนำแผ่นทองคำตีเป็นแผ่นบางๆ แล้วให้เขียนรูปพระพุทธเจ้าลงไปในแผ่นทองคำด้วยชาติหรคุณ มีขนาดองค์ประมาณหนึ่งศอก แล้วสั่งให้อำมาตย์เชิญพระพุทธรูปทองคำนั้น ลงสู่สำเภาเพื่อไปถวายพระเจ้าปัญจลราช ก่อนที่จะส่งราชทูตไป พระองค์ยกมือขึ้นประนมถวายนมัสการ โดยทรงระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย พระองค์มีความประสงค์จะสั่งสอนเวไนยสัตว์ในประเทศใดๆ ขอพระองค์ทรงเสด็จไปยังประเทศนั้นๆ แล้วยังประโยชน์ให้เกิด แก่สัตว์จำพวกนั้นเถิด พระเจ้าปัญจลราช สหายของหม่อมฉัน เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม มิได้มีความเชื่อถือ ความเลื่อมใสในพระองค์ ถ้าพระองค์เสด็จไปยังพระนครนั้นแล้ว ขอพระองค์ได้โปรด แสดงปาฏิหาริย์ ทรมานพระเจ้าปัญจลราช ให้ละซึ่งมิจฉาทิฏฐิด้วยเถิด อธิษฐานเสร็จแล้ว เสด็จลงไปในน้ำประมาณพระศอ โดยที่พระพุทธเจ้าอยู่บนเรือ ท่านจึงลงไปในน้ำซึ่งต่ำกว่า เพื่อส่งพระพุทธรูปนั้นไปยังเมืองปัญจาลนคร ในขณะนั้น บรรดาแก้วอันเกิดในมหาสมุทร มีสีต่างๆก็ผุดขึ้นจากท้องมหาสมุทร ลอยอยู่เหนือน้ำเพื่อบูชาพระพุทธรูปนั้น ผืนน้ำงามวิจิตรด้วยแก้วเจ็ดประการ ประหนึ่งพื้นแห่งภาชนะทอง ดอกปทุมทั้งหลายก็ผุดขึ้น เหนือพื้นน้ำพญานาคทั้งหลายก็ได้พานาคบริษัทออกจากนาคพิภพขึ้นมาสักการะบูชา ด้วยสุคันธมาลา เทวดาทั้งหลายก็เรี่ยรายดอกไม้ทิพย์ลงมาจากอากาศ เมื่อราชทูตไปถึงกรุงปัญจาลนครแล้ว เข้าไปถวายบังคมพระเจ้าปัญจาละ แล้วกราบทูลเหตุอัศจรรย์ให้ทราบโดยตลอด ท้าวเธอทรงโสมนัสปรีดาในเครื่องบรรณาการเป็นยิ่งนัก ได้เสด็จออกพร้อมจตุรงคเสนา รับสั่งให้ชาวเมืองประโคมแตรสัง กังสดาล เสด็จไปยังท่าน้ำ ถวายนมัสการสักการบูชา แล้วเสด็จลงไปในน้ำประมาณพระศอ ทอดพระเนตรเห็นพระพุทธรูป แล้วทรงยินดี ทรงแสดงเป็นพุทธมามกะ แล้วด้วยอำนาจความศรัทธาของพระเจ้าปัญจรราช และด้วยอำนาจอธิษฐานของพระเจ้ามหารชราช พระพุทธรูปนั้นก็ลอยขึ้นไปบนอากาศ เปล่งรัศมีหกประการ จับพื้นปฐพีตลอดจนพรหมโลก กลบแสงแห่งอาทิตย์ กลบแสงรัศมีเทวดาในหมื่นโลกธาตุ ณ การนั้น ในคราวนั้นพระอินทร์ได้เสด็จลงมาถวายนมัสการ พร้อมด้วยเทพบริษัท มนุษย์ก็เห็นเทวดา เทวดาก็เห็นหมู่มนุษย์ พระเจ้าปัญจรราชเห็นปาฏิหาริย์เช่นนั้น ทรงโสมนัสยินดียิ่งนัก ได้นำพระพุทธรูปไปประดิษฐานในพระมณเฑียร และบูชาด้วยประทีป ธูป เทียนชวลา ทรงแสดงองค์เป็นอุบาสก ในเวลาต่อมาพระองค์ได้ให้ช่างแกะพระพุทธรูปด้วยแก่นจันทร์ แล้วประดิษฐานไว้ในศาลาไม้บุญนาค แล้วรับสั่งให้ชาวเมืองพากันมาปิดทองพระพุทธรูป ในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นคนเข็ญใจในเมืองนั้น เมื่อได้ยินเสียงโฆษณาดังกล่าว แล้วตัดสินใจอำลาลูกอำลาเมีย เพื่อไปขายตัวให้เป็นทาส แล้วจะได้เงินมาซื้อทองปิดพระพุทธรูป แต่ด้วยความเห็นใจของภรรยา ภรรยาจึงยอมขายตนและลูก เป็นค่าทอง พระโพธิสัตว์นำลูกเมียไปขายในตระกูลที่มั่งคั่ง แล้วนำไปซื้อทองปิดพระพุทธรูป เมื่อทองไม่พอจึงรำพึงว่า ใครหนอจักทำเนื้อมนุษย์ให้เป็นทองได้ เราจักบริจาคตน ในครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชได้เสด็จลงมายืนตรงหน้า แสดงตนเป็นช่างทองต่อพระโพธิสัตว์ เมื่อทราบว่าช่างทองนั้นสามารถทำเนื้อให้เป็นทองได้ จึงประกาศแก่เทพดา ขออาวุธเชือดเลือดเนื้อตกลงมา เมื่อได้สตราวุธแล้ว พระโพธิสัตว์ก็เชือดเนื้อของตนจนตราบเท่าปิดทองสำเร็จ เกิดความยินดีสมนัต สลบลงแทบเท้าพระพุทธรูป พระอินทร์ได้เยียวยาให้หายเป็นปกติ แล้วเป็นผู้มีกายดุจสีทอง พระอินทร์ตรัสพยากรณ์ ท่านจัดได้เป็นพระศรีสรรเพชญ์ในอนาคต แล้วพระอินทร์ก็กลับสู่วิมาน พระเจ้าปัญจรราชพร้อมชาวเมืองได้ทำการสักการะบูชาแก่พระโพธิสัตว์ และแบ่งสมบัติให้พระโพธิสัตว์เป็นอันมาก ครั้นดับขันธ์แล้ว พระโพธิสัตว์ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เสวยสมบัติอันมโหฬาร